ข้าวด้วยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเอารองเท้ามาอีกคู่หนึ่ง
เออ กั้นหลบด้วย ป้าจะได้ไปทำงาน
เก่งแท้ อ่า thank you ดีมากเลย เอาถุงเท้าหน่อยสิ
ถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้า ถุงเท้า ถุงเท้าไหนถุงเท้าเอาสีไหน
ไปได้แล้ว
เบ็ดเบ็ดเบ็ด
ขอบคุณครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีอยู่เลยอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับหอมกันหอมกัน นี่หอมดิ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยืนยืนยืน มามามาเอาอันเล็กเอาอันเล็กเอาเอาอันเล็ก อันเล็ก มามาป้าถือเองอันนั้น นี่เอาอันเล็ก มันหนักโถมันหนัก เออเอาเล็กมาให้ป้าได้ ถือมาถือมา มายืนทางนี้เปิดประตูรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเปิดเอง อย่าพึ่ง มาทางนี้ เออเก่ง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  เฮ้ยนะ ไปเอาของอีกเหลือเยอะเลย อย่าพึ่งปิด เหลือกาแฟ รองเท้า อันนี้ด้วยเอาเอา
เอานั้นด้วย
ปวดแขนมากเลยเออเอาไปเก็บให้ป้าหน่อยเด้อ
เออเก่งจังเลยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยว เลี้ยงไม่เสียข้าวดิบจริงๆเลยนะตบมือให้ตัวเองก่อน เฮ้ย เก่งจริงเลย หอมหน่อยหอมหน่อย
นะครับ
โอ้ยหอมอีกหอมอีก หอมอีกหอมทางนี้
เอาทางนี้หน่อยเอาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยได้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 
ชื่ออะไรบอกก่อน
ชื่ออะไรครับ หม
หู
ู
ชื่ออะไรนะ
หมู หมู
คนนี้ชื่ออะไร
โอ้หอมใหญ่เฮ้ย อืม
เนาะชื่ออะไร เด็กคนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อพุทธครับ ชื่อ พุทธครับ
bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานหวานยิ้มหมูหมู
ยิ้มไอ้โจ ยิ้มหวานหวานสิ bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อน
ยิ้มแบบแบบแบบหล่อๆไง
bye bye กล้องก่อน
ยิ้มแบบหล่อๆหน่อย
bye bye กล้องก่อนเร็วๆ